สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก้อยไปได้แป้งแพนเค้กตัวนี้นะคะซื้อมาจากเซเว่นค่ะใช้สะดวกมากเลยค่ะไม่ต้องแกะซองให้ยุ่งยากนะคะคือใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปเนี่ยในถุงได้เลยค่ะเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการทำนะคะไว้ในด้านหลังนะคะส่วนผสมก็ใช้แค่ไข่1ใบแล้วก็นม70 ml นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงก่อนใช้นะคะก่อนที่เราจะทำแพนเค้กเราก็ เขาบอกว่าให้เอาถุงเนี่ยเขย่าแบบนี้ก่อนให้แป้งมันแบบว่า ร่วนซุยขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่แกะถุงแล้วก็ใส่ไข่ใส่นมได้เลยค่ะเนี่ยอันนี้ก็จะได้2ชิ้นนะคะเราก็จะ มาตัด เป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปที่สะดวกมากเลยค่ะ เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ ใส่ไข่ไปเลยเขาบอกให้ใส่เป็นอย่างนี้เลยนะ ไข่1ฟอง แล้วก็นม นี่นะคะ70 ml อันนี้ของพี่ก้อยขีดหนึ่งมัน100 ml 70 ml ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดถุงนวดนวดนวดนะคะ ได้แบบนี้เห็นไหม ดูตามรูปเห็นปะ ใส่รวมกันแล้วก็ปิดถุงแล้วก็นวดนวดนวดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะบีบ โอ้ยง่ายมากเลย บีบก็คือเดี๋ยวเราจะเจาะทางนี้นะคะบีบใส่กระทะ เราต้องอุ่นกระทะให้ร้อนๆก่อนนะคะ พี่ยังไม่ถนัด <laughs> ใช้ส้อม คนๆแบบนี้ดีกว่า เนี่ยแป้งเป็นเนื้อเนียน ละเอียดเลย เห็นไหมสะดวกเราก็มาอุ่นกระทะให้ร้อนก่อนนะคะก็จะวอร์มกระทะให้ร้อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะฉีกถุงตรงนี้แล้วก็บีบลงใส่กระทะได้เลย นี่นะคะ ก็จะตัดตรงนี้ นี่นะคะพอกระทะร้อนแล้วก็จะ มัน เคลือบ ไปหน่อยนี่นะคะเราก็จะบีบ แพนเค้กลง โอ้ใช้ง่ายดายมากเลยอะเห็นไหม นี่ ก็ ปิดฝาค่ะโอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะมันง่ายดาย นี่เรามาดูกันถ้าลักษณะเป็นฟองฟองรูๆแบบนี้ก็คือใช้ได้นะคะเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ อีกด้านนึงเห็นไหมโอ้ยสวยงามมากเลยอ่ะเห็นไหมคะ ฮ่า นี่เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม สวยงาม หนึ่งชิ้นแล้วก็เทชิ้นต่อไปเลย ใช้ง่ายอ่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ประมาณ5 นาที เห็นไหม ปิดฝา ง่ายดาย อันนี้ไหม้ไปหน่อย ได้ตั้งหลายชิ้นเลย เห็นไหม น่าทานมากเลย แล้วก็ราดน้ำผึ้งนะคะ หรือใครจะทาแยมก็ได้ อาหารเช้านะคะ ง่ายๆ สบายๆ ของเด็ก ของลูกๆนะคะ ก่อนไปโรงเรียนหรือของตัวเองนะคะ ลองไปหาซื้อที่เซเว่นกันดูนะคะ วันนี้พี่ก้อยไปก่อนสวัสดีค่ะ